ซาวน่าไม้โบราณค่ะ ซาวน่าไม้โบราณนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ใช้ฟืนค่ะ นี่ ใช้ฟืน เห็นไหมเอ่ย โบราณ อันนี้ของบ้านเพื่อน มาทำโทรศัพท์ให้เขา นี่ ใช้ฟืน ร้อนมาก คนฟินแลนด์นิยมใช้แบบนี้ คนสวีเดน คนฟินแลนด์ ส่วนมากคนฟินแลนด์จะชอบกว่า คนฟินแลนด์เขาชอบนี่ ดูหลังคา ดูหลังคาเขานี่ โอ้ยเนาะ แปลกไหมล่ะ บ้านเราร้อนจะตาย ที่นี่ก็ชอบซาวน่ากัน ยิ่งหน้าหนาวเนี่ย สบายเลยแหละ ข้างในก็ใช้ฟืน ใช้ฟืนซาวน่า บ้านนี้เขามีเรือด้วย เรือ คือซาวน่า หน้าหนาวเราจะซาวน่ากัน ใช้ฟืน ใช้ฟืนแล้วก็จะอุ่น ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้ว มาช่วยเขาทำโทรศัพท์นานแล้ว ช่วยเขาทำแล้วกำลังจะกลับบ้าน เจ้าของบ้านอยู่ข้างบน บ้านนี้เขาสะอาด บ้านนี้เขาทำเรียบร้อย ดอกไม้ บ้านนี้เจ้าของบ้านเขาอยู่สามสิบกว่าปี ดูดอกไม้เขาสวย สวยมากเลย ดอกไม้เขา บริเวณบ้านเขาจะกว้าง บริเวณบ้านเขาจะใหญ่กว้าง กว้างมาก ที่ซาวน่า นู่น เจ้าของบ้านนั่งอยู่นู่น <laughs> โอเค เรากลับบ้านกัน <coughs> เดี๋ยวจะไปอีกบ้านหนึ่ง ดอกนี่ดอกแปลกๆดี เดี๋ยวจะไปเยี่ยมพี่เขาอีกบ้านหนึ่ง อันนั้นดอกสีขาว เขาอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว อยู่แบบสบาย พื้นที่บ้านเขาสบาย สามีเขาไม่อยู่ไปต่างทำงานต่างจังหวัด เขาอยู่คนเดียว แสนจะสบาย นู่น เห็นไหม นู่นก็บ้านคนรู้จักกัน ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว กลับบ้านแล้ว นี่กำลังจะออกดอก เห็บเยอะเห็บมากับกวางอุ้ยเห็นด้วยเดี๋ยว จะให้ดูกวาง มันไปแล้ว หันตูดให้กล้องแล้วจะไปไหนเธอมามามาฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก เขาหนีไปแล้วนอนอยู่ตรงนั้น เห็นไหม เธอมามาฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกฉันยืนอยู่ตรงนี้แหละเป็นเพื่อนเธอ ฉันจะกลับบ้านฉัน โอเคนะกลับบ้านกัน เห็นไหมเรายืนเขาก็ยืนเขาไม่ ไปแล้วไปแล้วหันตูดไปแล้วไปแล้วเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย โอเค นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ